สวัสดีครับ สวัสดีพี่วินด้วยครับ ก็อยู่ในบรรยากาศมาถึงก็หน้าหนาวเลยนี่เป็นการส่งมอบหน้าหนาวคันแรกของมงคลคาร์ ก็แน่นอนสินค้าที่เป็นสินค้า signature ของมงคลคาร์เองวันนี้ ก็พี่วินก็ถือว่าเป็นลูกค้าเก่าแล้วก็เป็นเพื่อนพี่นายด้วย
ครับ
นะครับ คือคอนเซ็ปต์มันง่ายๆอย่างนี้เลยคันที่ผมขายคันนี้ คือผมชอบนะ การที่ลูกค้าไว้วางใจ คือต้องนำเรียนว่าพี่วินเองเนี่ยซื้อรถกับเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่คือไม่เห็นรถ ไม่เห็นรถเห็นแต่รูปภาพ แล้วก็โอนตังค์ให้เป็นล้านเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ใช่
นะไม่ธรรมดานะครับ คือการที่จะพัฒนามาถึงจุดนี้ได้นะครับ อยากจะให้แบบลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของเรา แล้วก็ซื้อรถกับเราหลายคันนะครับ ช่วยเป็นกระบอกเสียงนะครับพูดคุยความรู้สึกให้คน คนส่วนใหญ่นี่ไม่กล้านะวินที่แบบ รถก็ไม่เห็นเอกสารก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่รู้โอนเงินให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาหา
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามัน มันคือเครดิต ถ้ามาอุบลนะทุกคนต้องรู้จักมงคล ถูกไหมฮะ เพลินผมก็เป็นเพื่อนกับมงคลทีเนี้ย แต่มันมากกว่ากว่าคำว่าเพื่อนก็มันก็คือการค้าก็ส่วนการค้าเนาะการซื้อขายก็คือส่วนการซื้อขาย เครดิตในตัวของของคุณมงคลเองเนี่ย ก็อยู่ในระดับที่สูง มาก อันดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วสองสิ่งที่ที่เราเชื่อมั่นมากมากกว่านั้นก็คือ แกเป็นนักแข่งด้วยแล้วเราก็เป็นนักแข่งด้วย
ครับ
ขันออฟโรดนี่มีหลายต่อหลายรายการเจ้าเฮานะครับเจ้าเฮาจากค่ายของปูเฟนเดอร์นี่นำออกไปก่อน พี พี พีครับแทงไม่ดีแล้วครับลอยตลอดไปกันครับสำหรับมงคลจุลพัฒน์ครับคันสีส้มนี่มงคลจุลพัฒน์พีทีโคมาทีม
นี่พอแกเป็นนักแข่งรถแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเชื่อมั่นในในคือสินค้าในคือตัวรถเนี่ยอย่างน้อยมันผ่านตาแกหมดทุกคันอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะแกเป็นคนซื้อเข้า เพราะการซื้อเข้าเนี่ยเขาต้องเลือกรถอยู่แล้วดีไม่ดียังไง มันสามารถตอบโจทย์ได้ทันทีเลยโดยที่ว่าเรา ก็เหมือนคนเล่นรถด้วยกันนะเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย ดูให้ด้วยแล้วกันโอเคไหม
อืม
มันก็เท่าที่ผ่านมาสามสี่คันที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรก็ทุกอย่างก็ปกติหมด ก็สวยสวยทุกคันที่ซื้อนี่ก็นี่คือสิ่งมั่นใจ แล้วมันก็ไม่ใช่อันนี้ก็คือเลียวกันเลยนะ
ครับ
คือมันก็ ไม่ได้มาทำการตลาดให้ไม่ใช่มัน
ครับครับ
คือเราจะบอกแค่ความรู้สึกว่า ผมว่าผมซื้อรถมาเยอะทั่วประเทศแล้วนะผมว่าที่เนี่ยเป็น เป็นที่ที่ซื้อง่ายที่สุดอะ และปลอดภัยที่สุด ผมเชื่อว่าแบบนั้นนะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ประทับใจทุกครั้งที่มา แล้วผมก็จะมาเองตลอดเพราะผมชอบ
ไม่ผมชอบทุกที่โอนเงินมาให้ก่อนนี่แหละ
เพราะความเชื่อมั่นไง เพราะความเชื่อมั่นเพราะว่า พี่นายเดินสายรถเนี่ยมานานมาก
ครับ
นะเดินสายรถมานานมากแล้วเราก็รู้เครดิตที่แกทำไว้ทั้งหมด ซึ่งมันผมว่ามันมากกว่าเงินที่ผมโอนด้วยซ้ำไปนะที่ผมผมคิดแบบนั้นนะ
ครับ
คือได้แน่ๆเห็นแน่ๆสวยแน่ๆบอกต่อได้เลย
เพราะว่าที่ที่ที่ต้องคุยกับพี่บินประเด็นนี้ก็คือ คือบางคนเขายังไม่รู้ไงว่า คือเข้าใจว่า
ใช่
เขาว่านิยามเขาเต็นท์รถแต่ของเราผมว่ามันไม่ใช่เต็นท์นะถ้าถ้าขนาด
อืม ผมว่าแก แกเป็นคนบ้ารถคนหนึ่งเลยดีกว่า
ครับ
ประเภทเดียวกัน
ครับ
ซื้อรถสวยอย่างเดียว ไม่สวยก็ไม่ซื้อ
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้ตัดสินใจง่าย การโอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้จากเครดิตแกแล้วเนี่ยมัน โอ้โหแล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งเป็นนายกด้วยนะ
<laughs> งานงานหนักกว่าเดิมเลย
มันยิ่งแบบ ใช่มันยิ่งแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับปลอดภัยครับที่นี่ปลอดภัยมากปลอดภัย แล้วรถลาก็ดูแลเสร็จเรียบร้อย ขับกลับได้เลยนี่ผมขับกลับกรุงเทพเลย
ครับ
แล้วคิดดูผมเป็นนักแข่งด้วย ทำอาชีพเกี่ยวกับรถด้วย ผมยังมั่นใจว่าผมกลับได้เลย เพราะฉะนั้น ก็ อยากฝากไว้นะครับว่าที่นี่ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ